แต่ว่าพรุ่งนี้แม่จะไปอะไรนะแม่
แล้ว ไปอันบวงสรวงแรงใหม่
คือบ่กด
โอ
ไปบวงสร้วงแรงใหม่
คนละหม้องติ
คนละบอน
เอาหม้องแรงใหม่นี่มันแม่นบ่ล่ะแม่
แม่น เพราะว่าเพิ่นให้มาหลายงวดแล้วล่ะ
งวดที่แล้วให้ตัวใด
งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้สองสองเจ็ดเต็มๆเลย
อุ้ย
อืม
เป็นพระบ่
เพิ่นเป็นหลวงปู่
โอ้
FC ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนได้เท่าไหร่ครับแม่
ได้ผู้เดียว
อันหมองนี่ รับบ่แม่
นะ
รับบ่
ลาบ
รับ เขาหูแต่ลูกศิษย์บ่
หูแต่ลูกศิษย์แต่ลูกศิษย์ไปจังแม่นี่แม่เคยไปปฏิบัติน้ำเพิ่นแล้วก็เคยไปอยู่น้ำเพิ่น
เพิ่นบ่ออกกล้อง
บ่
อือ
แต่ว่าแม่เคยไปอยู่น้ำเพิ่นไปทุกปีอะนะแม่ไปบวงสรวงปีได้แม่ก็ไป
จ้า เพิ่นสิเอาเลขมื้ออื่น
เหมือนที่ยี่สิบเก้าเลยล่ะ
โอ้วันที่ยี่สิบเก้าเพิ่นขอ
เพิ่นสิเลี้ยงให้เออวันที่ยี่สิบเก้า
โอ้ ที่ว่าขอผลไม้บ่แม่
เออ อันเพิ่น
เบิ้ลเบิ้ลขอผลไม้เห
เพิ่นว่าเพิ่นว่า
เพิ่นขอ
รอครับแม่
จั่งใด
ผลไม้น้ำพวกแม่นี่น้ำลูกน้ำเต้านี่ล่ะไอ้มีใจสิงศรัทธาน้ำเพิ่นกะ
อืม
ขอผู้ละโลสองโลเอาไปห้อมเพิ่น
อื
เพิ่นอยากได้หมากไม้ไปเป็นแต่งหั่นนะ
ม
ครับ
อืม
แม่ก็เลยอั่นนี่สันดอกรับปากเพิ่น
ค่ะ ค่ะ คือแรงใหม่สามตัวแตก
เออ เพิ่นเคยแจก
แม่ปันคือหูจักหลายหม่องแท้น้อ
หลายจับก็แม่แม่ก็สัญจรไปอันท่องหาอันทำบุญมองหันมองนี้สินะบ่แม่น
บ่แม่นต้องหาเลข
บ่แม่นเพิ่นไปท่องหาเลขนี่นี่แม่ไปเพิ่นว่าปฏิบัติธรรมหม้องใดคือแม่ไปอะนะ
อ่า
แอวให้ลูกพาไปลูกก็ไปส่งไว้จังซี่นะ
อ๋อเลยรู้จัก
แล้วรู้จักพระอาจารย์อยู่ไสไสแม่ก็นำไปเพิ่นไปเพิ่นเป็นผู้เออเรื่องนี้แม่ก็ไปหลายเที่ยวแล้วไปอยู่นำเพิ่นน่ะนะไปเที่ยวละสี่คืนห้าคืนก็ได้
เป็นปู่เหรอครับแม่ อยู่ในป่าหรือว่าอยู่บ้าน
โอ้ยอยู่ทั้งภูทั้งเขาพุ่น
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์ คนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะมีแนวทางของแม่ปันนะคะมาฝาก FC หลายคนนะคะก็ติดตามตัวเลขของเลขผีสิงนะคะ งวดที่ผ่านมาเจ็ดสองเจ็ดสองนะคะ FC นะคะสำหรับตัวเลขเนาะสำหรับงวดนี้นะคะ เดี๋ยวไปฟังจากปากแม่ปันนะคะว่าแม่อ่าบอกตัวเลขหรือยังหรือว่ามีแนวทางตัวไหนนะคะท่านผู้ชม
ปูปู
บ่ได้อยู่เป็นดินลาบๆซ้ำ
ปูทึงภูบ่แม่
เออ
อืมปูบนภูเนาะ
เออเพิ่นอยู่ทั้งภูตัว
เอาหมองนี่เป็นรับวงในบ่แม่
อืม
เออเพิ่นบ่อันนั้นดอก
เพิ่นให้แต่ลูกศิษย์บ่
ให้เออจังหมดแม่ไปเพิ่นก็ให้
คือจั่งหมู่หนูไปนี่บ่ได้
อืม ไปบ่ได้
เพิ่นเคย
ต้องให้ลูกศิษย์อย่างเดียว
ให้ลูกศิษย์อย่างเดียว
มันถูก
กี่งวดแม่กี่งวดเขาถูกมา
เพิ่นให้เพิ่น
ถูกจักงวดโอ
แล้วเพิ่นให้เท่านั้นหนึ่ง
้ สุดยอดเลยหม้องใหม่แหล่งใหม่
เออเรื่องใหม่อันนี้
แต่ว่าบอกบ่ได้บ่จ้า
เออบ่เพราะว่าอั่นซุมไปปฏิบัตินำกันนั่นล่ะโทรมาหาแม่
ครับ
จ้า
สาเหตุมันนั่นน่ะ
จ้า
เพิ่นเลยว่าอั่นแม่แม่ปานมาเด้ออือให้เจ้าเป็นเจ้าภาพหมากไม้มาซอยกันเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นดอกก็เลยสิได้ไปบัดนี้
อืมอืมแรงใหม่นี่แม่นสามตัวมาหลายงวด
เออ เออแม่นแม่นสามตัวมาหลายงวดแล้ว
ตรงตรงๆเลย
อืมเพิ่นบ่ได้บอกหลายตัวคุเที่ยล่ะว่าบาดนี้จักสิเป็นจั่งใดจักสิจักโตบาดนี้
อืม บัดนี้คนละคนกับปู่คำพอง
โอ้ย คนละคนคนละที่
โอ
อื้ ม
เข้าใจว่าหมองเดียวกันได้นี่
อืม บ่ มันบ่แม่นหม้องเดียว คนละที่
อ๋อแม่นคือกันคนละทีบ
อืม
แล้วปู่คำพองเราได้มาแล้วใช่ไหมครับแม่
ได้มาแล้ว แม่ก็ให้แม่บักออยไปแล้ว
โอ
บอ้กลูกแล้ว
ให้ให้ลูกสาวแม่พี่อรัญญานั่นน่ะนะ
เออ เออให้ลูกสาวไปแล้ว
อ๋อ
ให้ไปแล้ว
ครับผมครับ
เพราะว่ามีสายอยู่พุ่นส่งมาให้กันจั่งซี้แหมลูก
อ่าอ่าครับผม
อืมมีสายส่งมา
เออ มันมีหมู่หมู่พวกอยู่พุ่นส่งมาให้แม่เพิ่นให้มา
เพิ่นไปเฮ็ดจั่งใดเอาจ้าอันผู้เนี่ย
อันจักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่าได้แล้วเด้อจ้อยเพิ่นว่ามาจั่งซี้นะแม่ก็เลยรับเอาเลยเท่านั้นล่ะบ่ได้ဆောกันซ้ำดอก
เออ มีสายลับส่งข่าว
เออ
สายลับปูคำพอง
เพราะว่าเออหมู่เดียวกันเนาะไปปฏิบัตินำกัน
เออ
คันดอกสาเหตุมัน
ปกติได้เลขนี่เพิ่นก็บ่บอกไผ
บ่เพิ่น
เพิ่นรวยบ่ผู้เพิ่นบอก
เพิ่นก็รวยตั่ว
ป๊าด
เพิ่นก็ได้หั้นตั่ว
ทองหยองเต็มมือเลยบ่แม่
เออ
แม่เห็นล่ะ
อืม
โอ้แม่เลยเสียเพิ่นเนาะ
เชื่อหั้นแหล้ว
แม่ก็เลยเอามาให้เอาไปเสี่ยงไว้ให้ลูกนี่งวดที่แล้ว
เออ
เสี่ยงไว้หม้องใดก็ค่ะ
เสียงไอ้บ่อนนอนพู้นแหล้ว
เขาเห็นบ่จ้าบัดนี้
เขาก็เห็นอยู่ตั่วเขาแนวเขาบ่บ่อยากซื้อเนาะเขาบ่มักซื้อเขาเขาบอกแม่เฮ็ดเลขเฮ็ดเบอร์จั่งซี้เขาบ่สนใจดอก
เออ
เขาดีบ่ดีเขาสิซังพู้นล่ะเว้าซะบ่แล้วเขาเขายังบ่เขาว่าบ่กล้าว่าให้แม่จั่งซี้นะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่สั่งแล้วล่ะแม่เขามัก
อืมแต่เขาซังบ่ซังเขาบ่บ่กล้าว่าให้แม่แม่ก็ดื้อรั้นเฮ็ดไป
ตอน
มักเฮ็ดเนาะ
ไปเออ
ตอนตอนนี้ผมว่าลูกแม่มักแล้วล่ะ
มันแตกเนาะ
เพราะว่าไม่หรอกพี่อรัญญาส่งข่าวให้ทีมงาน
เออ
เออ
บอกว่าเรียกได้แล้วนะผมก็เลยรีบมาครับแม่
เออ ติ
ครับ
อืม
อันล่ะเพิ่นเพิ่นอั่นโทรมาเมื่อคืนนี่ล่ะแม่เขาบ่นอน
โอ้ โอ
นอน
อืม
้
แล้ว
กลางดึกเลย
เออเพิ่นโทรเลยโทรมาบอก
ครับ
ได้แล้วเด้อจ้อยตัวนั้นตัวนี้เพิ่นก็ว่าเนาะแม่ก็ติโลดแล้วเนาะก็เลย
ครับผม เนี่ย
บอกลูกซั้นดอก
ตัวใดล่ะแม่
อืม
อั่น
มาอยากรู้แล้วทีนี้
เจ็ดเก้าเจ็ดเพิ่นบอกมานั่น
ตัวใดก็แม่
ฮะ
เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ด
โอ้
หางเดียวเลยครับ
หางเดียวคลอ
ว้า
อืม นี่เท่านี้แหมเพิ่นเออก็บ่ว่าเลขล่างเลขบนอีหยังเนาะ
เจ็ดเก้าเจ็ด อ่าอีแม่
เพิ่นให้มาวางซั่นเด้
คันออกตัวนี้ตรงกับลูกลูกอันฝันว่ายามาให้เจ็ดเก้าเจ็ดลูกซื้อไว้แล้ว
บ่
แม่น
เอ้าสิบ่รวยซะติโบ
จังว่าสิบ่รวยซะละบ่
ก็ดีแล้วเนาะ
ปาด
เจ็ดเก้าเจ็ดจำได้บ่ยามา
เจ็ดเก้าเจ็ดเออ
เออเจ็ดเก้าเจ็ดเพิ่นให้ตัวเดียวโคโล
บอกให้เฮาไปจุดธูปลานพญานาคนะข่อยซื้อไว้แล้ว
เออเออเออ
เออเขาสั่น
ป๊าดโทรร้อย
ซื้อไว้
แม่ก็ไป
สื่อ
แล้ว
เอาไว้
ร้อยตัวนี้
ร้อยตัวเนาะอืม
คือกัน
เจ็ดเก้าเจ็ด
เออ
ปู่คำพอง
เออ
ปล่อยมาแล้ว
ปล่อยตัวเพิ่นยังโทรมาบอกแม่ว่าได้แล้วเด้อจ้อยเจ็ดเก้าเจ็ดเอ้าแม่ก็ดีใจเนาะตี้ตี้ล้นแล้วเนาะก็ฟ้าวบอกลูกสาวตี้ล่ะ
อืม อืม
นอนแล้วเด้แม่นอนหลับแล้ว
อืม
ตัวไหนนะแม่
ปล่อยมาแล้ว
เจ็ดเก้าเจ็ดเพิ่นบอกมา
อันนี้เป็นร่าง เป็นร่างทรงหรือว่าเป็น
แม่แม่บ่รู้เพิ่นว่าบ่ก็บ่สอกันเนี่ยมันดึกแล้วก็คนอยากนอนเนาะปลุกกันลุกขึ้นมาเนาะโทรศัพท์ดังก็ลุกขึ้นมาฟังกันได้ยิน
ค่ะ ค่ะ อื
ครับ
แล้วบ่ได้สออิหยังกันเพิ่นบอกแต่ตัวเดียวแล้วก็เอาเลย
ม
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ดเลขงามอยู่เนาะค่ะเนาะ
เออ
อืม อันนี้ปู่คำพองนี่คือ
ใช่แล้ว
เออ
เป็นภูมิเนาะแม่เนาะ
เออเป็นผู้เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นผู้รักษาบ้าน
เป็น ปู่รักษาบ้าน ส่วนที่แม่จะไปบวงสรวงนั่นคือ เป็นครูบาอาจารย์แม่
เป็นครูบาอาจารย์
อ๋อ มันต้องคนคนละที่นะแม่เนาะ
มันคนละที่อันนี้เป็นอาจารย์
นี่ นี่กับแม่นคือกันแม่นบ่แม่
อันนี้ก็แม่นเหมือนกัน
อันนี้ก็แม่นคือกัน
ลูกศิษย์ลูกหาเขาถูกเท่าไหร่นะแม่
แล้วลูกศิษย์ลูกหาเขาเจ้าถือหลาย
ที่จะไปบวงสรวงเนี่ยนะ
เออ ที่จะไปบวงสรวงถือหลาย
เขาถูกเป็นล้านเลยวะแม่
อืมได้ผู้ได้ล้านก็มี
โอ้
อืมผู้ได้สี่แสนห้าแสนมี
อ๋อ
เขาเจ้าถือเงินน้องยังว่าอยู่
อืม
ก็คือเราจะไปดูว่าอาจารย์นี้จะตรงกันไหม
มัน
เออ อยากคันมันตรงกัน
รักซื้อ
คันมันตรงกันกับอันนี้นะทื่นโลด
ป๊า ด
ผัวบ่ฮู้
ลักซื้อเลยแม่นบ่
นี่ พาน้องโบไหม
ว่าสิอักเอา ว่าสิอักเอาเจ้ามาตรงกัน
ตัวเดียว
นี่อ้าคือดีแท้
ตัวเดียวกันเลยนะแม่เนาะ
เออ ตัว
เออ
มื้อนั้น
เดียวเลย
เออ
เจ็ดเก้าเจ็ด
จุดธูปเนาะเจ๊ดำไอ้
โอ้
ได้หก
ตรงกันเลยดิ
ได้หกอันสองสองบาดยาม
เตี้ย
เออ
คืนยามาเข้าฝันว่ามันบ่แม่นยาอยู่ลานพญานาคนะ
ที่จุด
เออ
เจ็ดเก้าเจ็ดตัวลูกว่าซั่น
เตี้ย
นี่ข่อยเลยซื้อไว้ข่อยเลยบ่บอกไป
เตี้ย
ยังมีผู้คืออยู่
ขนาดผัวยังไม่รู้เลย
ขนาดผัวยังบ่ฮู้อยู่ติ
คือเลย
บ่แล้วเนาะยามซื้อจมเนาะ
เออ
ยามใดก็อย่าปากตัวเนาะยาย
เออ อดเอาแต่ติเห็นมันคือกันคักก็เลยอดบ่ได้เออเนาะ
ยาย อยากลอยโรงเรียนเด้อว่าสิบ่ซื้อเด้นี่
คักเนาะ ข้อยก็สิเป็นร้อยคือเหรอวะ
อือ อีหลีเด้บ่อันฝันอีหลีเด้มื้อ
อ๋อมันตรงกันเนาะเจ็ดเก้าเจ็ดนะแม่เนาะ
อันก่อยไปหาซื้อลอตเตอรี่เจ็ดเก้าบ่มีเมื่อวานอยู่บิ๊กซีนั่น
เออ เตี้ย อืม
เออจังใดจังอัน
ปู่คำพอง
หาบ่พ้อก็ยังว่า
อืม
หลุดมาแล้ว
ส่วนส่วนปู่ที่แม่จะไปคือปู่บนภู
เออปูอยู่บนภู
อ๋อ
บ่บ่ออกน้ำออกซื้อเพิ่นดอก
ครับ
อืมแต่ว่าผู้นี้ก็ตรงๆเลยบ่ปู่บุญภู
แม่ ผู้ผู้นี้ก็ตรงเลยล่ะถ้าเพิ่นให้มา
เขาสิให้หลายหางบ่แม่
อันนี้ อันนี้แม่ก็บอกบ่ถูก
อืม
ผู้เที่ยเพิ่นก็บ่ได้หลายหางจักเที่ยดอก
อืม เอ้าบัดนี้แม่ ปู่คำพองบ่มีสองตัวล่างบ่
บ่มีเท่านั้นล่ะเพิ่นบ่ว่าอิหยังอีกมีเท่านั้น
ติ แค้นๆเฮากลับหัวเอาเนาะ
อืม เฮาละกลับเอา
เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ด
ซับเอา หกเจ็ดเจ็ดหกมันก็ซับเอาหกแปดแปดหกก็ซับเอาเพราะว่ากันมันไว้
อ่าคือเป็นตัวกัน
อย่าให้เพิ่นได้รอด
อืม
เนาะ
รัดเลยเนาะแม่
แปดหกหกแปดเก้าแปดแปดเก้าหกเจ็ดเจ็ดหก
โอ้ ขึ้นลงอย่างนี้เหรอครับแม่
คืนลงเอาซับไปจังซี่ล่ะ
โอ้เบิกทรัพย์เอาหกแปด
แม่คิดว่า
หกแปดด้วย
หกแปดมาจังไดแม่เอาขึ้นบ่
ฮะ เอาก็ขึ้นแน่ลงแน่ไปซั่นล่ะเอออันเก้าแปดแม่ลืม
ฮะ ยังก็หกกับตัวเดียวกันละ
มันก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
เออ อืม
แม่ลืม
เพิ่นให้หางเดียวให้ขึ้นลงเอา
เพิ่นให้อันโตตรงๆของเพิ่นก็ให้หางเดียวนั่นล่ะลูกก็ซับเอาเฮ็ดเอา
หกแปดเก้าแปดบ่จ้าแม่
เออกันขึ้นกันลงเอา
อันนี้
เฮาก็อย่าเฮ็ดหลายเอากันทุนไว้
อืม
อืม
เว้าให้ใจขึ้นแต่น้อบาดนี้อัน
กันทุนกันหยัง
ก็คือท่านให้มาคือเจ็ดเก้าเจ็ด
เออตัวนี้ล่ะเพิ่นให้
อืม
โทรมาเมื่อคืนนี้ก็บ่สอบ่ซักดอกคนง่วงนอนแล้วมันหลับแล้ว
อืม
ครับ
อืมไม่ได้แล้วก็ไปเคาะประตูลูกสาวติ
เออ
อืม
มาแล้วสูมาแล้วสูติ
ย่าย่า
อืม
ย่าย่ามาแล้วว่าซั่นดอก
ว้า
ลูกสาวก็ตึ้งตึ้งแล่นออกมา
เออ
โอ้ยเลยบอกมันซั่นดอก
มาแล้วมาแล้วปู่คำพ้องติ
เป็นหยังคือไปบอกลูกแต่เดือกๆเดินๆเพราะว่าเวลาเขาไปทำงานเขาไปตีสามมันสิบ่ทัน
เออ
อืม
กัน
ปลุกลูกตั้งแต่ตีสามวะเนี่ย
ได้แล้วก็ปลุกเลยอย่า
ตีไหนแม่
เอาสิบ่จักจักทุ่มว่ะ
หึ
ตอนแม่นอนแล้วแม่ได้เพิ่นบอกโทรมาบอกแล้วแม่ก็มาบอกลูกสาวเลยจังซี่นะ
อ
ได้ปุ๊บบอกปั๊บเลย
ืม
เออแม่ย่านแม่ลืมคันยามมื้อเช้าจังสิบอกมันบ่ทันเขาเขาไปทำงานแต่ดึก
บอก
ครับ
แม่สิลุกบ่ทัน
บอกลูกตั้งแต่ตีสามเลย
เออแม่ย่านไปบ่ทันแล้วก็บอกมันเลย
โอ้
บอกว่าจั่งใดก็จ้าเอิ้นลูกว่าจั่งใดก็กลางดึก
ย่าย่าได้มามาลุกลุกมึงเอาบ่คลิปนี่ได้มาแล้ว <laughs> รถแล้วเนาะแม่กับคนซื้อเนาะ
เออ
ตรงไหนตรงนั้นเลย
จักทุ่มก็ส่งมา
เออ
เออ อันจี้ทุ่มแหม
เขาหลับอยู่กับปลุก
ไปปลุกไปกวนเขา
อืม
คักแต่แม่เจ้า
เออไปปลุกไปกวนเขา
เขา เขาลุกบ่หันเดะ
ลูกมันก็พาลูกออกมาหาแม่ก็เลยเว้าสู่มันฟัง
ป๊าสี่ทุ่ม
อืม
ย้านเขาบ่ทันว่าติ
เออเพราะว่าแม่สิลุกบ่ทันเขา เขาไปแต่ดึก
โอ้เขาไปตลาดแต่ดึก
เออเขาไปตลาดแต่ดึก
ก็เลยได้เอิ้นไว
อืม
ก็โทรมาให้แม่ตอนไหนนะ
เอาเฮ้ยว่าสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
อืมแม่นอนแล้ว
อืม
ปู่คำพอง
เออยกขึ้นหนะครับ
เอาให้เพิ่นยก
เออของพี่บ่าวรายละเอียด
โอ้
เพิ่นก็สิพากันทำวัดทำว่าแล้ว อันใดแล้วแล้วพุ่นตัว
เอาแม่ยกแน่แม่
แม่ยกให้หน่อย
เพิ่นจังอั่น
ยกให้หน่อย
บอกเนาะ
อืม
แม่มือมือลงอีกบังปกไปเออนั่นแหละ
แม่เอามือออกหน่อยแม่เออ
นี่
ย้านตีตุ้มบ่แม่
อืม
ปลุกเขาย้านเขาอั่น
กันเขาบ่ได้คลิป
การเขาไม่ได้คลิป
ย้านเขาบ่ได้คลิปว่าแต่
ยานลูกไม่ได้คลิป
อืมหาเทียมันออกก็ให้มันได้ตุ่มได้ไหมล่ะหามันถูกเนาะ
อืม เออ
ก็อยากให้เขาซื้อดอกบ่ได้บอกเขาได้ซื้อในเด้อซื้อก็บ่ว่าแล้ว แต่เขาสิซื้อบ่ซื้อได้มองหัน
เออแล้วแต่เขาสิซื้อแต่ว่า
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องนะคะ ทางช่องนะคะย้ำเป็นเพียงแนวทางขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ